จ๊ะเอ๋ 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 โอ้ ว่าไงลูก ว่าไงคะ โอ้ย มา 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 โอ้ ดีใจ ดีใจ แม่มาหาหนูแล้วลูก โอ้ ดีใจ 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 เป็นไงบ้างคนเก่ง เป็นไงบ้างลูก เป็นไงบ้าง โอ้ โอ้ ทำไมมือมัน โอ้ ลูก หนูไม่กินนะ นี่แม่เอาข้าวมาให้หนูเนี่ย นี่ เอาปลานิล เอาข้าวมาให้หนูกินนะลูก หึ หึ ทำไมขาหนูเปียก แม่มาดูดิ โอ้ ดีใจ โอ้ โอ้ เดี๋ยวแม่เอาข้าวมาให้หนูกิน อย่าเหยียบลูก อย่าเหยียบ เดี๋ยวเปื้อน ดีใจมากเลยค่ะ โอ้ย แข็งแรงแล้วมั้งนี่ แข็งแรงแล้วมั้งนี่ อย่าเหยียบสายน้ำเกลือลูก แข็งแรงแล้วมั้งนี่ ฮะ สงสัยอยากกลับบ้านแล้ว ฮะ ทรงนี้เหมือนอยากกลับบ้านแล้วนี่ โอ้ แม่เอาข้าวมาให้กิน ทำไมหนูไม่กินข้าวล่ะลูก ทำไมหนูไม่กินข้าว นี่แม่เอาปลามาให้หนูนะลูกนี่ วันนี้เอาปลานิลมาให้หนูเด้อ คนเก่ง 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 เออ อุ้ย อย่างเงี้ยมันเก่งแล้วนี่ อย่างเงี้ยมันเก่งแล้ว อย่างนี้มันเก่งแล้ว โอ้ ไอ้มันเก่งแล้วอยากกลับบ้านแล้ว มีข้าวเหรอ นี่ปลา โอ้ หนูอยากกิน เดี๋ยวแม่ใส่ข้าวให้ก่อน แม่ใส่ข้าวให้ก่อนนะ ข้าวนิดนึง แล้วก็ปลา ปลาเยอะไปหรือเปล่า ปลาเยอะไปเดี๋ยวกินไม่หมด เดี๋ยวต้องแบ่งไว้บ้างนะเนี่ย เดี๋ยวต้องแบ่งไว้บ้าง โอ้ย หิวแล้วนี่ ทำหน้าตาแบบเนี้ย หิวแล้วนี่ ข้าวของโรงพยาบาลมันไม่อร่อยใช่ไหมลูก มันไม่อร่อยใช่ไหมคะ มันไม่อร่อย ดิ๊กไม่ชอบกิน ไหน แม่เอามาให้กิน หนูจะกินไหม ไม่ออก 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 ดิ๊ก ดิ๊ก ไม่ออก โอ้ย โอ้ย ดิ๊ก ดิ๊ก ไม่ออก ดิ๊ก ดิ๊ก